ทุกคนครับตอนนี้ผมเปิดเพจซื้อขาย ID เกม Free Fire แล้วนะครับแล้วก็มีขาย ID ราคา 9 บาทด้วยนะสำหรับ ID แรกฉลองเปิดเพจนะครับสำหรับคนที่อยากเข้าร่วมกิจกรรม ID ราคา 9 บาทก็สามารถไปอ่านรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีรับเข้าสู่ช่อง OVERZONE กันอีกแล้วนะครับและในคลิปนี้ก็ตามปกคลิปอีกแล้วเช่นเคยนะครับก็คือเราจะพาไปดูเป็นหนังสือไฮเปอร์บุ๊กเล่มต่อไปนะครับ ก็เป็นหนังสือเล่มใหม่นะครับนี่ห้องแลบนะครับหนังสือห้องแลบก็คือจะมีไฮเปอร์บุ๊กนะก็ฝั่งซ้ายจะมีชุดระดับตำนานซึ่งชุดระดับตำนานก็จะมาเหมือนกันนะในธีมมังกรนะครับซึ่งโคตรเท่นะเป็นชุดระดับตำนานที่แบบเปลี่ยนสีได้ก็เหมือนเดิมนะมีสีเหลืองสีแดงสีม่วงแล้วก็จะเป็นสีอะไรครับอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีเหลืองแดงม่วงอีกสีหนึ่งก็จะเป็นก็สีตามแรงนั่นแหละคุณครับนี่สีเหลืองแดงม่วงประมาณนี้แหละสีฟ้านะครับแพทินัมนั่นเองนะก็คือจะเป็นชุด FFWS เป็นมังกรนั่นเองนะครับสำหรับตัวชุดระดับตำนานส่วน Hyperbook เนี่ยนะครับคุณครับสำหรับ Hyperbook ก็จะมาอีกหนึ่งเล่มนะครับนั่นก็คือจะเป็นเกี่ยวกับตัวมังกรเหมือนกันหรือว่ามังกรฟ้านั่นเองนะครับ FFWS นะครับก็คือจะเป็นธีมเดียวกันเลยนะครับ FFWS นะครับมังกรฟ้านั่นเองเนี่ยแล้วก็จะมีตัวมังกรสีขาวมาด้วยนะครับใน Hyperbook นะตัวนี้ก็คือจะเป็น Hyperbook Rampage นะครับตัวนี้นี่เห็นไหม ตอนนี้ผมยังได้ไม่ครบนะตอนนี้นี่ตรงนี้ปลดล็อกยังไงเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วว่าต้องทำยังไงนะครับแล้วก็ส่วนของสายเติมเนี่ยผมปลดล็อกหมดแล้วนะครับทีนี้ก็จะมีตัวเล่มถัดไปมานะครับใครอัปเกรดครบหรือยังสำหรับเล่มเก่าตัวนี้หรือว่าจะเป็นตัว Rampage นะครับส่วนต่อไปก็คือจะเป็น FFWS นะครับผู้ชมครับหรือว่า Blue มังกรนั่นเองนะมังกร Blue นะครับ Dragon Blue Dragon อะไรประมาณนี้นะครับสีฟ้านะมังกรสีฟ้านะครับซึ่ง เดี๋ยวไอเทมจะมีหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนะแล้วก็สายฟรีนะครับเขาแจกท่าทางฟรีด้วยนะครับก็สำหรับกิจกรรมสายฟรี FWS นะครับก็จะเป็นท่าทางมังกรเองแล้วก็มีการแจกปืนอัพฟรีด้วยนะครับซึ่งก็ไปดูได้นะครับคลิปที่แล้วผมได้ทำคลิปไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับสามารถไปดูได้ที่มุมขวาตัวไอใครยังไม่ได้ดูนะครับนี่ไปดูได้นะเขาแจกจริงๆเลยนะก็เป็นทางการเลยมาจากเพจหลักเลยว่าจะมีการแจกเป็นตัวเกี่ยวอะไรครับก็คือจะเป็นตัวปืนอัพนั่นเองนะจะเป็นตัวปืนอัพที่เป็นโมเดลของมันนะครับแต่ว่าไม่น่าจะมีการแจกท่าทางอัพแต่แน่นอนนะครับมีการแจกท่าทางฟรีก็คือจะเป็นท่าทางมังกรเองนะมังกรออกจากมืออะไรสักอย่างนี่แหละก็จะมีในกิจกรรมนั้นนะมีแจกทุกคนยกเซิร์ฟเลยนะก็คือจะเป็นกิจกรรม FWS 2022 หรือว่าจะเป็นการแข่งขัน World Series นั่นเองนะครับของฟรีนะไปดูได้ที่มุมขวาตัวไอเลยส่วนใครที่อยากได้ปืน7อัพเวลนะ4กระบอกแล้วก็กล้ามทองนะครับไปดูได้นะครับที่หน้าเพจ Overzone Shop นะครับที่เพจของผมนะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้นะครับก็คือครบ 10,000 ติดตามเมื่อไหร่เจอกันนะแจกจริงแน่นอนนะก็คือขายไปเลย9 บาทเท่านั้นนะก็เหมือนแจกนั่นแหละก็คือขาย9 บาทนะคุ้มสุดๆไปเลยนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะพาไปรับชมไปเลยนะสำหรับตัวหนังสือ Hyperbook เล่มถัดไปนะคือจะเป็น FWS หรือเปล่าหรือว่าชื่อว่าอะไรอันนี้ต้องรอลุ้นแต่ว่าเราไปดูเลยดีกว่าว่ามีไอเทมอะไรกันบ้างสวยขนาดไหนไปรับชมกันเลยนะครับไปกันเลย อันนี้เลยนะครับคุณครับตอนนี้ผมก็ได้อยู่ที่เซิร์ฟเวียดนามนะถามว่ามาทำอะไรนะครับคุณผู้ชมครับนี่เรามาดูอันนี้เลยนะครับนี่ก็คือจะเป็นของเด็ดสัปดาห์นี้นะครับนี่คุณผู้ชมครับก็คือจะเป็นหนังสือ Hyperbook นั่นเองนะครับเห็นไหมก็หน้าหนังสือเนี่ยก็คือจะเป็นรูปมังกรนั่นเองนะนี่มังกรหนังสือตัวนี้นะก็คือจะมีการขาย pre-order แล้วนะครับมีการซื้อล่วงหน้าไอเทมที่จะมาในวันเช้าคือน่าจะมาอีก5วันนะน่าจะมาวันที่17 18หรือว่า19นี่แหละก็คือจะมีกิจกรรมเข้ามาเองนะครับดูลักษณะหนังสือก็คือจะเป็นหนังสือสีน้ำเงินตัวนี้เลยนะนี่เป็นมังกรตัวนี้เนี่ยมาแล้วก็จะมีตัวทางด้านของ LWS ที่แถมให้นะเมื่อเรากดจองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบนเนอร์แล้วก็ตัวโปรไฟล์เองเนี่ยตอนนี้เซิร์ฟเวียดนามมีมาให้จองล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วนะแบบจำกัดเวลาตอนนี้ก็จะมาอีก5วันเท่านั้นนะไม่ใช่ดิคุณครับอีก5วันนี้ก็คือจะเป็นหมดโปรโมชั่นนะแต่ว่า Hyperbook น่าจะมาวันที่ 18 19 ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูของรายละเอียดของมันดีกว่านะครับและนี่ก็คือจะเป็นของรายละเอียดที่อยู่ในตัวหนังสือนะครับครับก็คือจะมีประมาณนี้เลยนะครับมีด้วยกันอันนี้คือจะมีเห็นอยู่7ชิ้นนะครับที่ขาดไป1ชิ้นก็คือจะเป็นมังกรสีขาวนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราดูดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างดูชัดๆนะครับครับก็คือจะมีทางด้านของ กล่องศพนะครับมีไอโวมี skin คาตานะมี skin รถมี skin ตัวกระเป๋าแล้วก็มี skin ปืนแล้วก็จะมีท่าทางนั่นเองนะครับก็อาจจะไม่ชัดเดี๋ยวเรามาดูรูปดีกว่านะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับนี่อันนี้ก็คือจะเป็น skin ปืนนะโอ้โหโคตรสวยนะก็คือจะเป็น skin ปืนเหมือนปืนอะไรก็เดาไม่ถูกเหมือนกันเป็น skin ปืนพกหรือเปล่าหรือปืนอะไรก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนมังกรฟ้านะหัวมังกรฟ้าปากสีขาวแล้วก็หัวสีฟ้านั่นเองเนี่ยโคตรเท่เลยเนี่ยคุณผู้ชมครับแล้วก็ต่อมาก็คือจะเป็นทางด้านของ skin รถสีฟ้าตัวนี้นะ โคตรสวยเลยนะครับ และก็คือจะมีทางด้านของ skin กระเป๋านะครับนี่ skin กระเป๋าเลเวล1นะครับแล้วก็เลเวล2นะครับแล้วก็เลเวล3นะครับแต่ละอันคือสวยมากๆเลยนะดูดิโหโคตรสวยเนี่ยผู้ชมครับนี่จริงๆมันจะมีท่าทางอีกหนึ่งท่าทางนะก็คือจะเป็นท่าทางเปิดมังกรออกมาจากสมุทรนั่นเองเนี่ยโคตรเท่เนี่ยผู้ชมครับนี่ นี่แล้วก็จะมีรูปโปสเตอร์ที่เขาได้ทำการโพสต์โปรโมทไว้แล้วนะก็คือนี่จะเป็นประมาณนี้คร่าวๆเนี่ย แล้วก็มังกรขาวหน้าตาเป็นยังไงนะครับนี่มังกรขาวหน้าตาแบบนี้เลยนะครับนี่ โหโคตรเท่นะนี่ก็คือจะเป็นเซิร์ฟไหนเนี่ยนี่จะเป็นเซิร์ฟอาหรับหรือเปล่านะครับว่าวางขายในวันที่17หรอเฮ้ย ก็เซิร์ฟนี้บอกว่ามาวันที่17เนี่ยก็คือจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่โคตรสวยนะครับสำหรับมังกรขาวตัวนี้ก็คือจะเป็นมังกรที่ย้อมมาจากมังกรฟ้านะครับแล้วก็จะมีหนังสือนะครับนี่แล้วก็โหสวยนะครับไอวอลด้วยมีอะไรด้วย คุ้มจะจัดเลยนะครับคือจะเป็น Hyperbook เล่มถัดไปนั่นเองเลยครับก็นั่นแหละครับก็คือจะเป็นหนังสือ Hyperbook เล่มใหม่แนวนะครับโคตรเท่เลยใช่ไหมล่ะก็อย่าลืมไปจัดกันนะครับคุณครับก็คือจะเป็นหนังสือ Hyperbook ก็น่าจะมาหลังอัปเดตตัว patch ใหม่นะครับอัปเดต patch ใหม่ไม่รู้วันที่เท่าไหร่น่าจะเป็นวันที่15หรือเปล่าหรือวันที่16อะไรประมาณนี้แหละแล้วก็ตัว Hyperbook ก็น่าจะมาวันที่18 19หรือไม่บางเซิร์ฟก็มา17แล้วนะครับซึ่งนั่นแหละมีมังกรขาวมีตัว skin ปืนที่โคตรจะเท่ผมไม่มั่นใจว่าเป็นปืนอะไรนะนี่ลองคอมเมนต์หน่อยแล้วกันใครรู้นะหรือว่าใครเดาถูกลองคอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะว่าจะเป็นปืนอะไรเนี่ยคุณผู้ชมครับ ก็นั่นแหละลองคอมเมนต์กันเลยแล้วกันนะแล้วก็ท่าทางเนี่ยผมว่าคงเท่มากๆได้เลยเนี่ย ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมไปร่วมกิจกรรมของฟรีด้วยสำหรับ FFWS หรือว่า Free Fire World Series 2022 ที่มีการแข่งขันที่ประเทศไทยนั่นเองนะครับเอาละครับคลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
Yeah. This Virginia, straight from the country, right there with my kinfolk. Goes in my mouth, and they put 26s on benzos. Dirt roads, backwoods, they got weed, but I been dope. Ratchet, nigga, we act hood, but I'm getting money with these white folks. Sipping and I'm faded, super, super medicated. Said she wanna check the pole, I said, okay, Sarah Palin. Yeah. So I lay down and lay in. A nigga gon' be faded all the way to the
Boy.
down.
Whoa.
Shit.
Okay, mo drink, pull it up, mo weed, roll it up. Whoa there, ho, you know what's up. Quit hogging the blunt, bitch. Slow down, pimps up, hoes down, ass up, nose down. Down, bitch, I do it. And it's the life we chose. Working all night, swear I'm never going broke, bro. And I'ma do this till I die. And I ain't talking shit just cause I'm, yeah. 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 Boy. Oh God. Oh God. Boy. Okay, wow, bow, look at me now. Cheap like an Indian, talking in clouds. I'm high as a bitch, I'm talking in clouds. I tree every night like I run with the owls. I super soak that hoe, show 'em no love, just throw 'em a towel. Still rockin' Louboutin condoms, cause I'm so fucking.